ความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจนจะเป็นยังไงต่อไปขอไพ่บอกทีนะคะ ขอพลังงานของคุณนะคะที่เข้ามาดูคลิปนี้หน่อย คุณจะมีบุคลิกลักษณะมีพลังงานประมาณไหน ขอพลังงานของคุณหน่อยนะคะ หกถ้วยพลังงานของคนธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิก สิบถ้วยพลังงานของคนธาตุน้ำ สามไม้พลังงานของคนธาตุไฟเมษสิงห์ธนู สามเหรียญพลังงานของคนธาตุดินมังกรพฤษภกัน สองถ้วยพลังงานของคนธาตุน้ำ มีพลังงานของคนธาตุน้ำ คนธาตุไฟ คนธาตุดิน พลังงานของคุณสวยมากๆ อ่อนโยนอ่อนหวานจริงใจ รักใครรักจริง เป็นคนที่ไม่โกรธไม่เกลียดใคร พร้อมจะพูดคุย พร้อมจะปรับใจ พร้อมที่จะเปิดเผย มีความคาดหวัง มีสิ่งที่หวัง มีคนที่รัก มีคนที่รอ รักเดียวใจเดียว แม้ว่าจะอยู่ห่างไกลกัน หรือว่าแม้ว่าจะมีปัญหา มีอุปสรรค มีประเด็นอะไรก็ตาม พลังงานของคุณยังคงรัก ยังคงรอเขานะคะ คุณพร้อมจะชัดเจนกับเขา แล้วก็เหมือนยินดีที่จะรอเขามากๆ เรามาดูพลังงานของคนที่อยู่ในใจของคุณกันบ้างว่าเขาคือใครนะคะ ขอพลังงานของคนในใจของคุณหน่อย หนึ่งไม้พลังงานของคนธาตุไฟเมษสิงห์ธนู The Tower นะคะ พลังงานของคนธาตุลมเมถุนตุลกุม แปดดาบพลังงานของคนธาตุลม สองเหรียญพลังงานของคนธาตุลมนะคะ แล้วก็ สี่ถ้วยพลังงานของคนธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิก มีพลังงานของคนธาตุไฟ คนธาตุลม คนธาตุดิน คนธาตุน้ำมาครบทั้งสี่ธาตุ พลังงานของคนคนนี้อาจจะดิ่งจะดาวหน่อยนะคะ หรือว่าเป็นคนที่มีพลังงานลบค่อนข้างสูง กดดันตัวเอง เราก็มีความคาดหวังค่อนข้างสูง มีเรื่องราวที่ผิดหวังเสียใจไม่เป็นดั่งใจ ไม่เป็นดั่งที่หวังก็ได้ เราก็มีความกลัว มีความไม่กล้า มีความประหม่า มีความคิดมาก มีความระแวงนะคะ ไพ่ที่ขึ้นมา ห้าใบ สี่ใบก็เป็นพลังงานค่อนข้างจะลบพอสมควร หลายสิ่งหลายอย่างไม่เป็นดั่งใจ ไม่เป็นไปตามแผนการที่วางไว้ แต่มีข้อดีก็คือเขาคนนี้เป็นคนที่ไม่ถอดใจกับอะไรง่ายๆ แล้วก็พร้อมจะเริ่มต้นใหม่ด้วยนะคะ เรามาดูกันก่อนว่าหากว่าความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนนะคะ ความสัมพันธ์ของคุณกับเขาจะเป็นยังไงต่อ คุณพร้อมที่จะชัดเจน พร้อมที่จะให้อภัย พร้อมที่จะให้โอกาสเขาเสมอ แล้วความสัมพันธ์นี้จะเป็นยังไงต่อไปนะคะ ตัดกันไม่ขาดนะคะ ยังอยู่กับที่ยังอยู่เหมือนเดิมนะคะ ไม่ได้ไปไหน รอคอยเฝ้าคอยนะคะ ความคาดหวัง การเริ่มต้นใหม่ เป็นการเริ่มต้นใหม่กับคนเดิมนะคะ ต่างคนต่างยังอยู่ที่เดิม แล้วก็เหมือนเป็นบททดสอบของความรัก ของหัวใจ เป็นพรหมลิขิต เป็นโชคชะตา ที่ทำให้คุณทั้งคู่จะต้องได้พบเจอเรื่องราวประมาณนี้ แล้วก็ผ่านบททดสอบนี้ไปด้วยกัน หลังจากที่ผ่านบททดสอบนี้จะรู้ใจตัวเองมากขึ้นนะคะ หากว่าคุณรักอยู่ คุณหลงรัก คุณมีใจให้กับคนที่คิดมาก คิดเยอะ มีความระแวง กดดันตัวเอง โมโหร้าย แต่ภายใต้ความโมโห ความดุ อาจจะเป็นคนขี้แย เป็นคนร้องไห้ เป็นคนน้อยใจ เป็นคนคิดมาก เป็นคนที่ไม่ค่อยมั่นใจในตัวเอง คิดลบให้กับตัวเองนะคะ หากว่าคุณพร้อมที่จะเยียวยาเขา คุณพร้อมที่จะฮีลลิ่งเขา หรือว่าคุณเข้าใจเขา ทำไมเขาถึงคิดแบบนี้ เป็นแบบนี้ แม้ว่าเขาจะมีข้อเสีย แต่ข้อดีที่คุณมองเห็นในตัวเขาก็มี แล้วคุณเลือกที่จะรอเขา คุณเลือกที่จะรักเขา และมีเขาเพียงแค่คนเดียว หากคุณอยากรู้ว่าความสัมพันธ์นี้จะเป็นยังไงต่อไปนะคะ เขาคือคนที่มีปัญหา แล้วเป็นคนที่ไม่พร้อมจะชัดเจน แต่คุณคือคนที่รักเขา และพร้อมที่จะชัดเจน พร้อมที่จะรอเขา หากคุณอยู่ในสถานการณ์นี้ แล้วคุณอยากรู้ว่าความสัมพันธ์นี้จะเป็นยังไงต่อไป นี่เป็นเหมือนบททดสอบหัวใจของคุณเลยนะคะ หากคุณสามารถอดทนรอคอย แล้วคุณเข้าใจเขา เมื่อผ่านบททดสอบนี้ ต่างคนต่างจะรู้ใจตัวเอง คุณจะได้รับความรักจากเขา แล้วเขาก็จะสามารถสลัดความกลัวทุกสิ่งทุกอย่าง แล้วก็เริ่มต้นใหม่ไปกับคุณได้นั่นเองนะคะ